안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าและ Blackpink ให้ทุกคนได้รับฟังกันต่อนะครับ วันนี้เนี่ยมีหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ แต่เราขอมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนกับ YG นะครับที่หุ้นร่วงลงไปในตอนนี้มากถึง 13%กันเลยก่อนตลาดปิดในวันที่ 21 ที่ผ่านมา หลังจากที่สื่อทางเกาหลีใต้ได้มีการออกมารายงานนะครับว่า member จาก Blackpink 3 คนยังไม่ต่อสัญญานะครับ มีเพียงแค่โรเซ่เท่านั้นที่เซ็นสัญญาไปแล้วลิซ่า จีซู แล้วก็ JENNIE นั้นยังอยู่ในกระบวนการหารือนะครับ หรือว่ากำลังพูดคุยกันอยู่ในช่วงสุดท้าย ว่าจะแยกจากกันหรือว่าจะรวมกันอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาเนี่ย YG ก็คือหุ้นดิ่งลงไปเลยนะครับ ดิ่งแล้วดิ่งอีก 13%นะครับก่อนตลาดปิดถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยนะครับ เสียหายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และในตอนนี้สื่อเองก็ยังบอกว่ายังไม่มีการยืนยันเกี่ยวกับเรื่องสัญญาใดๆนะครับ Blackpink นั้นเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปและกำลังพูดคุยกันอยู่กับทางค่ายต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment แถมผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ยังออกมาบอกว่าถ้ายังไม่มีความเคลื่อนไหวหรือทางค่ายยังไม่อัปเดตเนี่ยอยากจะถอนหุ้นออกแล้ว อยากจะขายทิ้งเลย เพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆ คือเหนื่อยนะครับ เหนื่อยที่จะตามตามยังไงก็ยังไม่ออกมาพูดถึงใดๆทั้งสิ้น รอแล้วรออีกหุ้นก็ดิ่งลงไปเรื่อยๆ นอกจากนั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยยังมีความเกี่ยวข้องกับสัญญา แล้วก็ JENNIE จาก Blackpink ด้วยนะครับ เมื่อมีการออกมาพูดถึงเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่หรือว่าโซโล่คัมแบ็กของ JENNIE นั่นเองนะครับ จากบทสัมภาษณ์ของทาง Harper Bazaar Korea นะครับได้มีการพูดถึงหรือว่าถามถึงคอนเซปต์และแนวเพลงที่อยากจะทำในอัลบั้มถัดไป JENNIE เนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังสร้างสิ่งที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์เลยเฉพาะของ JENNIE นะครับและอยากให้ทุกคนได้เห็นผลงานครั้งนี้จะเป็นผลงานที่เป็น JENNIE มากที่สุด อยากให้ตั้งตารอกันได้เลย JENNIE เนี่ยก็เป็น member คนแรกของ Blackpink นะครับที่ได้เดบิวต์โซโล่ผ่านมาประมาณ 5 ปีแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่าโซโล่นั่นเอง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเป็นการพูดถึงการคัมแบ็กโซโล่นะครับในช่วงที่ยังมีข่าวสัญญายังไม่ชัดเจนอยู่ ก็ยิ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจมากขึ้นไปอีกว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย JENNIE จะมีการต่อสัญญากับทาง YG หรือเปล่าคัมแบ็กโซโล่ครั้งนี้ของ JENNIE นั้นเนี่ยจะเป็นการคัมแบ็กในนามของ JENNIE ที่อยู่ในค่าย YG หรือว่าจะเป็นการคัมแบ็กโซโล่ของ JENNIE ที่แบบว่าเอ้ยย้ายไปค่ายใหม่หรือเปล่านะ พอพูดไปปุ๊บหรือว่ามีข่าวนี้เนี่ยออกมาผ่านสื่อของเกาหลีใต้ปุ๊บนะครับก็คือขึ้นเทรนเลยติดเทรน Naver นะครับในการค้นหา most view อยู่ในอันดับที่ 18 กันเลยนะครับเกาหลีใต้เขาก็ตื่นเต้นกันมากๆ อะไรก็ยังไม่แน่นอน และยิ่งมีอะไรออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยยิ่งทำให้แบบเฮ้ยงงไปใหญ่สับสนกันไปใหญ่ พักจากเรื่องแบบว่าน่าปวดหัวเกี่ยวกับสัญญานะครับ มาพูดถึงความน่ารักความสวยความเลิศของลิซ่ากันบ้างดีกว่า วันนี้ลิซ่าลง IG นะครับทุกคนมีการอัปเดต IG เรียบร้อยสำหรับคอนเสิร์ต Blackpink Born Pink Finale ที่ผ่านมานั่นเองตาลิสมาแจกรูปนะครับให้แฟนๆทุกคนเนี่ยได้เซฟเก็บกันรัวๆได้กดไลค์ได้คอมเมนต์บอกรักลิซ่าแถมยังมีแคปชั่นเป็นภาษาเกาหลีอีกด้วยนะครับขอบคุณ Blink สำหรับการจบ World Tour ครั้งนี้ที่อยู่ไปด้วยกันนะครับลิซ่าก็บอกไว้ว่าเป็นโมเมนต์ที่สวยงามแล้วก็มีค่ามากที่สุดสำหรับลิซ่าเลย ได้พูดในสิ่งที่อยากพูดกับ Blink แล้วก็ได้ร้องไห้ไปด้วยกัน เราเนี่ยมีช่วงเวลาที่ดีระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตของเรา รักพวกคุณทุกคนมากเลยลิซ่าก็รวบรวมรูปมาไว้นะครับ ชุดไหนก็มาหมดเลย และก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยเมื่อชุดโซโล่ของลิซ่าในวันที่ 2 นั้น ความจริงเนี่ยมีแจ็คเก็ตคลุมอยู่นะครับเป็นสีเหลืองสีเดียวกันกับชุดของลิซ่าที่อยู่ด้านในเลย มีความวิ้งวิ้งวับวับระยิบระยับด้วย แต่ว่าดูเหมือนว่าลิซ่าจะไม่ได้ใส่ขึ้นเวทีจริงๆนะครับน่าจะเพราะว่าตอนเต้นเนี่ยอาจจะแบบเอ้ย มันดูแบบว่าขัดขัดหรือเปล่ายกไม้ยกมือได้ไม่ค่อยถนัดไหม แล้วก็อาจจะทำให้ร้อนด้วยก็เลยไม่ใส่นะครับ ใส่ก็เท่ไม่ใส่ก็เซ็กซี่มากเลย ใครเนี่ยที่ชอบลิซ่าในรูปไหนกันบ้าง หรือว่าชอบลิซ่าในลุคโซโล่นะครับ มีเสื้อแจ็คเก็ตหรือว่าไม่มีเสื้อแจ็คเก็ตก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ไปคอมเมนต์บอกรักลิซ่าใน IG กันด้วยนะครับ คลิปนี้เราไว้อัปเดตเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.